หงส์ไม่ขายนะสำหรับดาร์วินนูนเยสนะครับก็ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโนได้มีการรายงานแหละครับว่านาโปลีนั้นยังมีความสนใจในการคว้าตัวนะครับสำหรับนูนเยสเหมือนเดิม และได้ยื่นข้อเสนอมา ห้าสิบ ล้านยูโร แต่ลิเวอร์พูลนั้นบอกปัดไปในทันทีนะครับก็คือลิเวอร์พูลนั้นต้องการค่าตัวของนูนเยสมากกว่านี้นะครับซึ่งว่ากันว่านะครับจะต้องอยู่ในระดับ เจ็ดสิบ ล้านถึง แปดสิบ ล้านยูโรเลยด้วยซ้ำเพราะว่าหากใครจำกันได้ลิเวอร์พูลนั้นซื้อมาประมาณร้อยล้านนะครับก่อนหน้านี้จึงดูแล้วนะครับว่าไอ้ดีลดีลนี้เนี่ยน่าจะเป็นดีลนะครับที่ยืดเยื้อพอสมควรเลยนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็อยากจะได้ราคาของนูนเยสมานะครับที่มันมากกว่านี้ ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่า ห้าสิบ ล้านยูโรมันก็ต่ำจริงไปนั่นแหละครับก็คือมันควรราคามากกว่านี้นะครับและอาจจะมี add-on เพิ่มมาอีกในอนาคต อาจจะจบกันที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับแต่ถ้าลิเวอร์พูลนั้นขายนูนเยสไม่ได้นะครับก็เชื่อว่าก็อาจจะเก็บไว้ใช้อีก หนึ่ง ปีก็เป็นไปได้นะครับเพราะสถานการณ์ในกองหน้าของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับเราต้องมารอดูแหละครับว่าสรุปแล้วดีลนี้ดาร์วินนูนเยสนั้นจะได้ย้ายออกนะครับจากลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับเพราะมีเพียงแค่นาโปลีในตอนนี้เท่านั้นที่ให้ความสนใจสำหรับตัวของดาร์วินนะครับและทุกคนคิดเห็นบ้าง คิดว่าลิเวอร์พูลควรเก็บไว้ควรขายหรือควรได้ราคาเท่าไหร่นะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วก็เคาะจอสองทีนะครับเพื่อเป็นการให้หัวใจกดไลค์กับคลิป